โดนอ่ะ ปลาลอยหน้าเขื่อนบางกระเบานะครับ ท่านใดจะรีบ มาก็รีบเลยเฮ้ยเฮ้ยทับทิมใส่กระเบือเดี๋ยว ทับทิมทับทิมไปไหนแล้ว โอ้โหทับทิม ไม่ทันแล้วมั้งนั่นน่ะ ลอยวันนี้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับหนุ่นนดมยิงนู่นแล้ว ร้อยสองเหรอ โอ้โหอย่างแม่นเลยนดมล่อไปร้อยสองแล้วนะครับ ฮะยังมีอีกเหรอ ไหนอะ ไหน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  ไหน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  โอ้ สัตว์ไปฝูงเลย เอาลืมอีก ตัวไหนดีวะ นี่แน่ ยังไงก็โดนละตัวหนึ่งกันแหละ นี่แน่ ไม่ดึงเลย เอาโดนสิ โดนสิ โดนละอุ้ยร้อยสองกันเว้ยเฮ้ยโอ้โห งานนี้สนุกละ หน้าเขื่อนบางกระเบาเด้อนัดแรกร้อยสองนะครับ อืม ไม่ใช่ร้อยเอ็ดนะร้อยสอง <laughs> ร้อยสองจริงๆด้วยนี่นะครับโอ้โห อืม นี่เก็บก่อน เศษสิ อันนี้สนุกละอ้าวเฮ้ยลงไปทำอะไร อยู่กับนดมเนาะพรานดมคนล่าปลานะ ก็เข้าไปติดตามช่องแกได้เด้อ <laughs> เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บ ปลาสองตัวนี้ก่อนกำลังลอยดีนะครับ สายเฮ้ยทับทิมสองตัวคู่เลย เดี๋ยว กำลังพันสายอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน เฮ้ยกลับกลับมาก่อนเดี๋ยว ไม่ไปไม่เหลียวหลังเลยไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรกันมาเลยลูกดอกมามันคนละคนละลูกเดียวเนี่ยอย่างนี้ต้องปืนสามกระบอก อืมโดนนั่นน่ะหงายเหงือกหงายคางอย่างนั้นน่ะ มันขึ้นอยู่ป่ะ ให้ดมเก็บเก็บมาอีกสองป่ะ เก็บมาอีกหนึ่ง
ออกมาดีไหม
อืมเนี่ยมันมุดอยู่ตรงป่าเนี้ย ถ้าเดียวสองตัว เดี๋ยวมันก็ออกมา อยู่ในนั้นแหละ อ๋อ
ลงไปเอาเอาอย่างงี้ นู่นๆพี่นอก นอกเห็นไหม
ตัวเล็ก
ไม่เล็กหรอกโอ้โหไซส์เดียวกันเนี่ย เนี่ยได้สายไหลเข้ามาเนี่ย
ตัวเล็ก
เนี่ยยังเล็กอีกอะเอา โอ้โหตัวใหญ่ไม่ยิงดูดิ โอ้โหโอ้ยโทษ
อุ้ยโทษโทษโทษสองตัวคู่ป่ะ ไม่คู่ เอาดิเอาดิเร็ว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 
ขึ้นก่อน
เร็วโอ้ยขึ้นแล้วโอ้ย <laughs> บอกแล้วไงปลาขึ้นตะแคงข้างให้ยิง
หายเลย แล้วก็ตัวเล็กอ่ะ
<laughs> ใจเย็น เก็บมาอีกหนึ่งครับ
ตอนนี้ไม่ต้องนับปลาแล้วครับ
เฮ้ยมันล่องล่องแล้วล่องเลยเฮ้ย
นับแต้มแล้ว
อืม มองดีๆนะเมื่อกี้อาทิตย์ทีมสองตัววิ่งออกไปแล้ว มองดีๆ ผมเก็บปลาตัวนี้ก่อนได้มาอีกหนึ่ง
ขายเล็ก
เอาสิเอาสิเอาสิ
ใหญ่ขายเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่น นะโผล่ปากปั๊บปั๊บปั๊บน่ะเอาเลยนี่อีกตัวหนึ่งเอา เอาเลยเพี้ยเลย เออนั่นแหละ ไปอยู่ในข้างข้างในทำไมในนั้นนู่นอีกตัวหนึ่งเฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ย
โน่นข้างนอกพี่ใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่นั่นน่ะ กระตุกกระตุกน่าจะออกกันมั่งเงี้ยงตายหรือเงี้ยงธรรมดา เงี้ยงพับหรือเงี้ยงธรรมดา กระตุกกระตุกก็ออกแล้วมั้ง มีลูกดอกมาไหม นี่นี่เอาผูไปก่อนผูก่อนผูก่อน ผูก่อน
ลงไปเอาได้ไหม
ลงได้ลงจะลงไม่เอาเลยเหรอเปียกนะ
ลงแล้วมันจะตื่น
มันก็พักหนึ่ง โดนอีกหนึ่งโดนอีกหนึ่ง เอ้ยสาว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  อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้โห อุ้ยตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ประมาณห้าโล จริงๆมันอะไรวะมุ้ยมุ้ยขนาดเนี้ย อุ้ยอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้โห มาแล้วไอ้บิ๊ก เศษอีกหนึ่ง เดี๋ยวก็หาอีกลูกดอกเนี่ย เฮ้ย โคตรไปนิด วาย แหมทับทิมไหม ยิงร้อยสองเลยเหรอทับทิมคู่เนี้ย ไม่โดนเลยสักตัวเป็นไงล่ะร้อยสองลูกดอกติดอีก ใช่ปลาใช่ไหม
ใช่ โอ้ย
ทำไมลูกดอกตกต่ำวะ
ไปแล้ว
ฮะ ทำไมลูกดอกลงต่ำวะ
ทำแบบหาเป็นคืบเลย
ลูกดอกกูก็แหลกดิไง ไงนนท์ เจอยัง
ทับทิมตัวน้อย
<laughs>
ตัวแบบไหนไหนแม่เป็นฝูงเลยนะ
ยิงดิเก็บไว้ไหมเพี้ย เออนั่นแหละสาวให้ไวเลย อะไรวะ
ยิงให้มันเปิดขึ้นมาข้างบนไง เป็นฝูงอ่ะจริงๆถ้าตกอ่ะ work
โน่นนะเขานั่งตกอยู่วัดเอาวัดเอา
เหรอ
อืม
มาเลยครับทีม
ปลานิลวัดทิมตัวใหญ่ๆนะเก่งกับน้าอะไรอ่ะ มากับสายนตีอ่ะหลานนตีอ่ะ
โอ้ยต้น
เออนั่นแหละ เงาดำๆเฮ้ย ดมมาดูดิเงาดำๆใช่ปลาเหรอ เนี่ย ตรงยาวาชายยาวาติดตะลิงอ่ะ หายไปแล้วหนึ่งปลาแล้วมั้ง ปลาหรือเปล่า
นู่นน่ะตรงนู้นเยอะ
ตรงไหนวะ
เสาอ่ะ
เนี่ยละ ไปอยู่ไหมตรงนู้นวะ เอ้าปลานี่หว่าไอ้ดม ปลา อืมโดนสิ แอะจ้องอยู่พักใหญ่เฮ้ยปลา อ้าวติดติด
เป็นไงโดนไหมโดนเลย
เดี๋ยวโดนอยู่ถือดิกูจะลงไปเอากูเสียดายลูกดอกหลายนัดแล้ว <laughs> เฮ้ยป่าช้าลูกดอกของจริง ไปไหนแล้ววะ ยังอยู่วะเนี่ย
ดำเลยดำดำลงไปเลย
<laughs> เฮ้ยน้ำตื้น อ้าวปลากูไหลดม
อ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เลย
ปลากูหาย <laughs> โอ้ย โอ้ยกู อ้าวปลานิลที่วะ เดี๋ยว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  โอ้ปลานิล อ้าวไปเลยสักกระเบือเอ้ย แม่เว้ย อ๋อนู่นตัว เห็นไหมครับ เสร็จ เสร็จ อืม ไอ้ตัวนี้ก็ได้ อืม ซุกอยู่เฮียวา นี่นะครับ เก็บก่อนอีกหนึ่งแต้มโอ้โหลูกดอก เนี่ยเขาเรียกป่าช้าลูกดอกดูดิ แล้วทำไงอย่างงี้ เปลี่ยนใหม่อีกแล้ว ทดสอบลูกดอกใหม่นะครับ เป็นงานของน้านี่นะครับขึ้นมาให้แล้วเนาะสนใจก็ทักกันไปได้นะฮะ เป็นลูกดอกเงี้ยงธรรมดาครับหัวธรรมดา ต้องลองดูนะ ยิงหมายแบบนี้ต้องใช้ลูกดอกแบบนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ <laughs> จะลองดูเพราะลูกดอก หัวพ่อรู้สึกว่าจะเย็นไปหมดแล้วครับตอนนี้ นะครับ ผมว่าปลานะเดี๋ยว เดินออกมาก็ไม่ได้ขึ้นปืนเลย น่าจะปลาปลาจริงๆด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่เห็นภาพ ปลานะครับ อืม อืม หายเงียบเลยเฮ้ย อ้าวโดน โอ้ยตัวใหญ่ น่าเห็นไหมมันติดยิงทีเดียวก็ต้องติดหินครับเนี่ย ต้องลงมาเอาอีกแล้ว โอ้ย อืมหลุดแล้วหลุดแล้วเฮ้ยลูกดอกนี้ใช้ดีฮะ กับหมายตะแกรงนะครับ <laughs> ไม่ติด เบลอเลยตัวนี้เก็บอีกหนึ่งครับ สวยงามเดี๋ยวดูลูกดอกก่อนเป็นไงบ้าง โอ้เย็นกันเนี่ยแต่เย็นไม่เยอะ เก็บก่อน เสร็จ อืม ไซส์ใหญ่นะครับดูดิ โลบวกทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เขาฉายตัวแล้วนู่นครับ หน้าเขื่อนบางกระเบาเนาะ
แล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เออ
โอ้โหดูด้วยใครจับหลุดโอ้ยกระบาล
เจออีกสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงร้อยสองอีกตัวเนี้ย เดี๋ยวก่อน สองตัวเดี๋ยวเดี๋ยว จะร้อยได้ไหมวะน่ะ แม่เว้ย ไม่รู้จะได้หรือเปล่ามันแปะตะลิงอยู่ ตัวไหนตัวใหญ่วะ ตัวเดียวก็ได้วะตัวเดียวก็ได้วะ ตัวเดียวก็ได้ อืมจ่าจะร้อยสองหน่อยนะ มันมันห่างกันนิดนึง โอ้ย ติดอีกแล้ว มัน ลอยติดกันสองตัวจะเดินอ้อมเอาสองหน่อยฮะ พอเดินอ้อมมาแม่งขยับออกไปหน่อยหนึ่ง เลยได้แค่ตัวเดียวเลย แล้วก็ติดเลย ยิงทีก็ลำบากที เพราะว่ามันเป็นตะแกรงนะครับเนี่ยยิงแล้วดอกมุดลงในตะแกรงเลย นี่หมายป่าช้าลูกดอกนะหน้าเขื่อนบางกระเบา เฮ้ยแต่ตัวใหญ่ว่ะเอ้ยเดี๋ยวขาด โอ้ยตัว โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เฮ้ย อุ้ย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 ดู สวยงามเดี๋ยวขึ้นไปดอนก่อน เจออีกหนึ่งครับเดี๋ยวก่อน โดน
มาดูปลาไปทอดหน่อย
ได้กี่ตัวยังอ่ะได้หลายตัวยัง
ยังครับเพิ่งจะมานี่แหละครับ
เนี่ยมันไปแปะตะลิงอยู่เดินเดินดู
ครับผม
ที่แน่ๆสักกระเบือแล้วไม่อะไรเนี่ยฮะ
นี้ตัวนึงก็พอแล้ว หืม
<laughs> แน่นตึกเลย
นู่นต้องทางนู้นนะนายเอกนายเอกเอากระสวยมาสำรองไหมไหม
เอามาอยู่ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวลงเอาเลยไม่เป็นไรหรอก ปลามันจะลอยแปะตลิ่งนะครับเนี่ยตอนนี้ท่านใดว่างก็ยังมาทันนะครับ หน้าเขื่อนบางกระเบาเนาะ เดี๋ยวเก็บปลาตัวนี้ขึ้นแล้วผมจะกลับก่อนหิวข้าวแล้วนะ อือหือพอลงมาปุ๊บหลุดเลยสกกระเบือ นี่ครับ ไปครับกลับไปกินข้าวกันก่อนที่เหลือปล่อยให้เขายิงกันไปก่อนเนาะ หลายตัวแล้วดูลูกดอกนี่ <laughs> อ๋อ เตรียมลูกดอกมาเยอะนะถ้าใครจะมานะ โหดูฝูงปลาทับทิมครับดูดิกำลังล่องเลย แต่ผมจะกลับแล้วดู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 มัน ป๊าด ใส่ลูกดอกย่างหนู
เรียบร้อยอ่ะ
เดี๋ยวดิ
ไม่ไม่เข้าแล้ว
อุ้ยดูดิ
เป็นศูนย์
ดูมันมา ได้แต่นั่งมองยืนมองกันโอ้โห ตายละ บ๊ายบายเดี๋ยวดูผลงานกันได้กี่ตัวนะครับวันนี้นะไหวไหมเนี่ยพี่
ทำปล่อยปล่อยมือเดียวก็ทำได้
ลำบากไม่บานอีก เออเออเอ
บัตเตอร์
อ วางกระสอบไว้เนี่ยเดี๋ยวจะลองนับได้ได้กี่ตัว เออ อ่ะ
เดี๋ยวทุบก่อนนะเดี๋ยวจะเละ
ไหนวะนับได้กี่ตัว
เรียงให้สวยงามหน่อยจ้ะ
หนึ่ง สอง โอ้ย
เรียงหน่อย
สาม อึ๊บสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวครับ
หาเลข
ไม่มากไม่มายเนาะได้เก้าตัว ก็แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะกับข้าวนะเดี๋ยวต้องแบ่งบ้านข้างๆบ้างนะครับเนี่ย ท่านใดที่จะไปก็ยังมีโอกาสอยู่ครับตอนนี้ยังแปะตะลิ่งอยู่เนาะยังลอยอยู่ยังล่องอยู่นะครับ หน้าเขื่อนบางกระเบานะฮะหน้าอนามัยสถานีอนามัยบางกระเบา ตัวใหญ่ๆ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้เนาะเหนื่อยแล้วนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเอกคนบนดอยครับแล้วก็นี่แว่นยิงปลาพานเอกนะฮะใส่แล้วมองเห็นปลาแน่นอนนะครับรับประกันเด้อ ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนะท่านใดสนใจจะสั่งนะครับ อ่านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ